สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในช่วงเช้าของวันพุธที่ 24 กรกฎาคม ราคาทองเหมือนจะขึ้นขึ้นไม่ได้ถอยลงทั้งวันแล้วเช้านี้ล่ะ ตอนนี้ 2,409 แล้วจะขึ้นต่อได้ไหม ดูเวลาก่อน วันนี้ผมขึ้นมาช้า โอเค ยังไม่ 8 โมงได้อยู่ มีข่าวจะเล่าให้ฟังด้วย ไม่เยอะแต่สำคัญ ตอนนี้ 7:40 แล้วล่ะครับพี่เพราะถ้าเลย 8 โมงขออนุญาตผมข้ามข่าวเลยนะ มีหน้าที่ทำกับข้าวให้ลูก มาต่อเลยนะครับ ยังไงเนี่ย โอ้ ซื้อครับ กองทุน SPDR ซื้อเข้า 1.73 ตันคงทองที่ระดับ 841.74 ตันนี่เป็นราคาปิด 2,408.8 ตอนนี้ 2,409 วิ่งอยู่ก็แก๊กๆแถวนี้แหละครับ เปิดตลาดมาก็ถอย นิดหน่อย แล้วก็ทรงๆตัว นะครับ ช่วงก่อนที่เขาจะมีการประชุมเฟด เล่านิดนึงแล้วกันนะครับ วันที่ 30 31 สิ้นเดือนพูดง่ายๆเลย สัปดาห์นี้จริงๆจะเป็นสัปดาห์ที่มันเป็นกฎเลยนะ ว่ามันเป็นช่วง blackout period นะครับ จะไม่ค่อยมีการแถลง หรือถ้ามีคนมาพูดจริงๆ มันไม่ควรจะมี แต่ว่าคืนนี้สิ่งที่พี่จะเจอเนี่ยช่วงสักประมาณตี 3จะมีคุณมิเชลโบแมนหรืออะไรเงี้ยท่านจะออกมาพูดด้วย แล้วมันพูดจริงหรือเปล่า มันพูดได้ด้วยเหรอ ช่วงนี้มันเป็นกฎเลยนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังมาดูเลยดีกว่า มีประกาศ ตัวเลขคืนนี้ตอนทุ่มครึ่ง Good Trade Balance หรือดุลการค้า ตัวเลขเดิมติดลบ 99.4 billion เลยนะครับ โอ้คาดการณ์ว่าจะติดลบออกมาจริงๆประมาณ 98.8 billion คาดการส่งผลลบนะครับ Prem Wholesale Inventory หรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งนะครับตัวนี้ ตัวเลขเดิม 0.6%คาดการณ์จะออกมาที่ 0.5%คาดการณ์ส่งผลบวก ต่อทองนะครับ จากทุ่มครึ่งก็มาช่วง2ทุ่ม45เลย ในส่วนของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ ภาคการผลิตนะครับเนี่ย Flash Manufacturing PMI ตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม 51.6 คาดการณ์จะออกมาที่ 51.7 อย่างเงี้ยคาดการณ์ ส่งผลลบนะครับต่อทองนะครับ ในส่วนของ Flash Service PMI เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ภาคบริการนะครับ ตัวเลขเดิม 55.3 คาดการณ์จะออกมาที่ 54.7 อย่างเงี้ยคาดการณ์ส่งผลบวกนะครับ ต่อทองนะครับเอาแล้วลบตัวบวกตัว แทบทุกอันเลยนี่ 3 ทุ่ม New Home Sale ยอดขายบ้านใหม่ ตัวเลขเดิม 619,000 หลัง คาดการว่า เศรษฐกิจดีมั้ง ขายดี คาดว่าจะมีคนซื้อเพิ่มระดับ 639,000 หลัง คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ ใครเพิ่งมาลงทุนเทรดทอง logic ง่ายๆ หุ้นดี ทองจะไม่ค่อยดี ถ้าเกิดทองดี ทองหมายถึงทองขึ้นนะ ทองขึ้นส่วนใหญ่หุ้นไม่ค่อยขึ้น มันจะมีบางสถานการณ์เท่านั้นที่แบบ ตลาดมัน growth ทุกอย่าง หุ้นก็ขึ้น ทองก็ขึ้น มีนะครับ เพราะพี่เพิ่งจะเจอผ่านมานะครับ มันเป็นทฤษฎี ทางเศรษฐศาสตร์ มันไม่มีอะไรจะดีพร้อมกันไปหมด ถ้ามีอย่างหนึ่งดี อย่างหนึ่งจะไม่ดี อย่างหนึ่งไม่ดี อย่างหนึ่งจะดี มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันเป็นกฎ นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง น่าจะเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายแล้ว Crude Oil Inventory หรือสต็อกน้ำมันดิบนะครับ ออกใหม่ทุกสัปดาห์ตัวเลข เดิมติดลบ 4.9 million คาดการตัวเลขจะออกมาที่ติดลบ 2.6 million อย่างเงี้ย ก็คาดการส่งผลบวกนะครับ ต่อทองนะครับ เนี่ยตี 3มี คุณโบแมนแล้วก็คุณโลแกนนะครับ ท่านจะออกมาแถลงมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะจริงๆมันไม่ควรมีครับ เอาเล่าข่าวนิดนึงดีกว่า ในเมื่อวันที่ 30 31 จะมีการ FOMC หรือประชุมนโยบายการเงินพูดง่ายๆเลย แสดงว่าสัปดาห์นี้ เพราะจะมีสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ แสดงว่าสัปดาห์นี้ตลาดจะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่เขาจะคอย นั่นคือตัว PCE หรือเขาเรียกอะไรนะ ดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลสำคัญมาก มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าตอนนี้คนมีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขนาดไหน ตัวนี้เป็นตัวบอกเงินเฟ้อได้ดีกว่า CPI นะครับ ส่วนมาก เวลาที่เฟด เขาจะลง dot plot dot plot คือการลงว่าสมาชิกเฟดทั้ง 12 ท่านนั้นนะครับ ที่สามารถลง dot plot นะ dot plot หมายความว่า จะมีการปรับนโยบายปรับอัตราดอกเบี้ย คนนี้มองแบบนี้ คนนี้มองแบบนั้น จะเป็นแบบนี้มากกว่า แล้วเขาก็จะมาดูกันว่า ทำไมถึงมองว่าน่าจะมีการปรับหรือไม่ปรับ ปรับขึ้นปรับลงเท่าไหร่ เขาเรียก dot plot และตัวเลข PCE ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้วันพุธใช่ไหม ส่วนมากชอบมาวันศุกร์ ตัวเนี้ย PCE นะ ก็เป็นตัวบอกเลยว่า เฟดน่าจะมีโอกาสทำอะไร แต่ว่าจากข้อมูลที่ผมไปหาไปอ่านมานะครับ CNN CNBC Reuters อะไรเงี้ย บูมเบิร์กกับบูมเบิร์กอันนี้เสียเงินนะครับ เขาก็จะบอกว่าเครื่องมือ Fed Watch Tool CME Group มองว่ายังไง ครั้งนี้เขามองว่าน่าจะคาดว่าน่าจะคงเหมือนกับ อังกฤษก็คงนะครับที่ผ่านมา ข่าวที่ก็เช็คในตอนนี้จะเป็นในช่วงของ Blackout Period ข่าวมันจะเงียบเงียบง้อยง้อยมันจะประมาณนี้แหละพี่นะครับ เพราะว่า นี่เป็นสัปดาห์ที่ 3 ใช่ไหมใช่ เพราะว่าในกฎของเวลาจะมีการประชุม FOMC หรือนโยบายการเงินเนี่ยช่วง Blackout Period มันจะเริ่มจากเสาร์ที่ 2 หรือถ้าจำง่ายๆ ก่อนจะมี FOMC ประมาณ 1 สัปดาห์ จะไม่มีประธานเฟดสาขาท่านใดก็แล้วแต่จะออกมาให้ความเห็นว่าเฟดน่าจะไปทิศทางนั้นนี้อะไรเงี้ยเขา จะด้วยมารยาทด้วยด้วยกฎด้วย เขาจะไม่ค่อยมีออกมาพูด นั่นแหละครับ อันนี้มีมานานแล้วนะเรื่องเนี้ย แล้วมีเรื่องอะไรอยากจะเล่าให้ฟัง อ๋อ อย่าง ประชุมวันที่ 30 31 อังคารกับพุธ ต้องเลยวันพฤหัสไปแล้วนะครับ เขาถึงจะออกมาพูดกัน เพื่อลดการเข้าใจผิดของประชาชนพูดง่ายๆเลย จริงๆข่าวมีเท่านี้นะ เพราะข่าวนอกนั้นที่ก๊อฟเช็คมา มันไม่ค่อยส่งผลต่อทองเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง อะไรนะเมื่อเช้าน่าจะมีผลต่อตลาดหุ้น อ๋อ Apple iPhone อะพูดง่ายๆพี่เนี่ยไอ้แบบที่ใช้กันน่ะ เขาจะมีแบบฝาพับ น่าจะประมาณสักปีหน้า โอ้โห ข่าวนี้ออกมาบอกเลยว่าดีต่อตลาดหุ้นทั้งชิปทั้งพวกหุ้นเทคโนโลยีหรืออะไรพวกเนี้ย มันน่าจะดันนะ ดูดิมีข่าวแรงๆเนี่ย แต่ไม่เกี่ยวกับทองเลย ไปดีกว่า เมื่อวานราคาขยับไม่เยอะ แต่โอ้โห พอปรับซะทุกชั่วโมงเลย 10 ครั้ง สมาคมค้าทองประกาศขายออก 41,250 ใช้ราคาปิด 41,300 ปรับลงไปต่ำสุดระดับ 41,100 แต่ผมเห็นนะครับ เกือบหลุด 41,000 เมื่อวาน แล้วก็เด้งกลับเอาเช้านี้ ในเมื่อเขาใช้ราคาปิดตลาดตอนโอ้5:14เลยเหรอ 41,300 พอดีเมื่อวานติดธุระพี่ ผมกลับมาเย็นเลยทำไม่ทัน เพราะมันเลยเวลาก็ต้องเทรดเหมือนกันไงก็เลยแบบโอ้ทำไม่ทัน แหมมันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนก็ห่วงเงินตัวเองถูกไหมครับ อ่ะต่อนะ ประเด็นเลยเช้านี้เมื่อวานเปิด 2,400.5 พี่ดูเลยครับ ลงไปโลซะนู่น 2,391 ใช้ราคาปิด 2,408 ขณะนี้ตอนนี้เลย 2,409 ประเด็นคือค่าเงินบาทเมื่อวาน 36.28 ใช้ราคาปิด 36.23 ในขณะนี้ 36 10 กว่าตังค์ หายไป 10 ตังค์พูดง่ายๆ ถ้าหายไป 10 ตังค์อันนี้ผมสอนให้เลยนะ แล้ว spot gold อยู่เท่าเดิม ทองไม่มีทางขึ้น ไม่มีทาง 10 ตังค์ตีเลขกลมๆเลย ตังค์ละ 10 บาท เดี๋ยวพี่ดูก็ได้ นี่มันเช้ามันยังไม่8โมงเลย สมาคมเปิดนู่น9โมง 41,000อย่างดีก็200เอาไหมวันเนี้ยโอ้วันนี้ดูง่าย spot มันเท่าเดิม แล้วบาทมันดันแข็ง 10 ตังค์อ่ะ อย่างน้อยๆต้องมี100อ่ะ ก็41,200ถึงหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย เพราะราคาที่ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นได้หรือไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูนะครับ เอาไปเลยดีกว่านะ ตอนนี้อยู่ 36.16 ครับ เดี๋ยวนี้นะครับ การที่หล่นลงมาโอ้ก็เยอะอยู่นะ พูดยังไงเน้นง่ายดี อ่ะ แบบนี้ ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมอยากรู้ว่าค่าเงินบาทจะขึ้นได้ถึงไหน จุดนี้นะครับ พอตีฟิโบนัชชีฟึบผมก็จะรู้แล้ว อ๋อ ต้านอยู่ประมาณนี้ รับลึกๆก็ 36 บาท ถ้าหล่นลงมาก็ 35.64 ประเด็นคือ แล้วเมื่อวานมันไม่ผ่านเนี่ย 36.31 เนี่ย มันเป็นต้านได้หรือเปล่า ดูนะครับ ตีเส้น trend line เช็คฟึบ ความสูงสัมผัสกัน เห็นไหมครับ มัน slope ลงมานะ ก็แสดงว่าไอ้นี่ได้แล้ว 1 ต้าน จุดต่ำเส้น trend line เส้น trend line ถ้าพี่จะศึกษาเรื่องเทคนิค คนที่ศึกษาเรื่องเทคนิคส่วนมากจะตัดเรื่องข่าวไปเลยในตอนนั้นนะครับ ตีเส้น trend line เช็คปึ๊บสัมผัสกันเห็นไหมครับ สัมผัสแล้วดึงขึ้นไปเลยครับ เราจะเห็นเลยว่า ไม่ผ่าน 36.31 ถอยเลย ประเด็นคือถอยชุดนี้จะมีแนวรับ 36 บาทและ 35.64 ถ้าปรับตัวลง ไม่ดีต่อทองคำแท่งเลยนะ ทุกกรณีเลยนะ ถ้าเกิดหลุด 36 บาทก็ขอให้พี่รู้เลยว่า โอ้งี้แท่งไม่สวยแล้ว โอกาสขึ้นจะยากๆหน่อย ต้องไปลุ้น spot อย่างเดียวนะครับ ก็เขาไม่ผ่านนะพี่เห็นใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเขาหล่นลงมาแถวนี้น้อง แล้วเกิดมันไม่หลุดเนี่ย 36 บาท ตอนนี้มันอยู่ 36.16 เนี่ย เกิดอยู่ๆมันเด้งมันดันอะไรขึ้นมาอยู่ใน triangle เนี่ย ในอะไรนะ ในสามเหลี่ยมเนี่ย จะส่งผลดีมาก โอกาสที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าจะสูง ในสถานการณ์ก่อนหน้าที่พี่เห็นว่า spot gold ก็ไม่เท่าไหร่ ได้บาทอ่อนช่วย เราจะเห็นเลยว่าทองคำแท่งไอ้ที่พี่เห็นว่าลงแรงจริงๆมันจะลงแรงกว่านี้นะถ้าบาทไม่ช่วย โอ้ยหลุด40,000ไปหนึ่งไปแล้วพี่ บอกให้ถ้าบาทไม่พิมพ์ขึ้นมาถึงเนี่ยนะครับ ไปดูต่อนะ แล้วตัวแปรที่มีผลกระทบต่อ spot ทองนะ นี่ไง Dollar Index เขียวๆเนี่ย พูดเน้นง่าย ไอ้ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ย เขียวๆที่พี่เห็นเนี่ยนะครับ ปรับตัวขึ้นเขาเรียกว่าดอลลาร์แข็งค่า ดอลลาร์แข็งค่าทองไม่ชอบครับ ถ้าพี่เห็นแดงๆเนี่ยปรับตัวลงหัวทิ่มหัวตำเนี้ย อันนี้ทองชอบเขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ง่ายไหมครับ ง่ายแค่นี้แหละ ประเด็นคือพอเราวัดด้วยฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าลง test รับสำคัญ 103.46 ยื้อๆดึง มีแนวต้าน 104.31 และ 104.79 แท่งเทียนเคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ถือว่าโอกาสที่ส่งผลบวกต่อทองยังสูงนะครับ ดูนะ ชุดนี้ผมทำการพูดยังไงให้ง่ายเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน ปรับตัวขึ้น ถ้านี้เป็น x เป็น a เป็น b เป็น c ความสูงเตี้ยลง หลุดจุดต่ำพี่เห็นไหมครับ หลุดลงมาเนี่ย นี่คือโซน false break เวลาหล่นลงมาโซน false break กว่าจุดต่ำเดิม เวลาเด้งส่วนมากชอบแรง แต่แรงหรือไม่แรงเนี่ย ดูนะ ติดมีฟิโบนัชชีกั้นอยู่ ผมให้1คะแนน ถ้าเกิดไม่ผ่านโอกาสที่มันจะถอยลงมาเพื่อส่งผลบวกต่อทองผมว่ามี ติดเส้นค่าเฉลี่ยผมให้ละ2คะแนน ผมว่าขึ้นยาก ผมว่าส่งผลบวกต่อทอง เป็นความเห็นส่วนตัวเลย แล้วถ้าเกิดมันวิ่งแล้วมันทิ่มขึ้นไปเลยเหรอน้องเนี่ยเกิน 104.79 อะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นไปได้แต่ยาก เป็นไปได้แต่ยากนะครับ เพราะมันต้องฝ่าถึงฟิโบนัชชีฝ่าเส้นค่าเฉลี่ย นั่นหมายความว่าการขึ้นชุดนี้อุ้ยแรงถ้างั้นนะส่งผลลบนะ ถ้าวิ่งจุดพุขึ้นมาข้างบนส่งผลลบต่อทองทันทีเลย แต่ถ้าขึ้นมาเนี่ยโซนต้านพวกนี้แล้วไปไม่ได้ ถอยหัวรถเลี้ยวฟับ บวกทันที แนวรับให้ไว้แค่ 103.46 เพราะถ้าหลุดปุ๊บ 102 เลย จะ 102 ไปปลายหรือแบบ 102 ต้นๆอะไรเงี้ย ต้องดูว่าหลุดแรงแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่า 102 ไปปลายก็เนี่ยประมาณนี้เนี่ยพี่ดูเลยจุดต่ำเนี่ย 102.27 หล่นลงมาแถวนี้ครับ ถ้าเกิดหลุด 103 เนี่ยมันจะต้องหล่นมาประมาณนี้ถ้าหลุดนะ เพราะถ้าไม่หลุดจากแถวนี้มันเป็นฟิโบนัชชีพอดี มันอาจจะดันตึ้งขึ้นไปเลยได้ครับ แต่ยาก ดันขึ้นได้แต่ยากอะส่วนตัวนะ เพราะถ้าไปขึ้นจริงแสดงว่าต้องมีวอลลุ่มมาก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นทองลูดเลยนะ ลูดเลยนะ ถ้าอันนี้วิ่งขึ้นไปแบบมีวอลลุ่มนะครับ ก็ไม่แน่นะเนี่ยขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้น ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะ อ่ะคราวนี้ก็ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้มัน 7:40 เองมันก็ดีกว่า 8 โมงนะครับ พี่ดูเนี่ย อันนี้ 7 โมง 6 โมงตี 5 ตลาดเปิดมา ก็แก๊กแก๊กแถวนี้แหละ เมื่อวานมีทิ่มขึ้นมานี่ แล้วถอยเลย ถ้าเป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ในภาพนี้ผมทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมวัดชุดเนี้ย ผมวัดหาเป้าขึ้นครับ ชุดเนี้ย ผมอยากรู้ว่า ราคาที่หล่นลงมาที่ระดับ 2,383 84 ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้น แล้วก็พัก แล้วก็ขึ้นต่อ จุดต่ำมันยก พี่เห็นไหมครับ จุดต่ำมันยก ฉะนั้นเขาจะมีแนวต้าน จริงๆมันคือตรงนี้นะ ตอนนี้อยู่ 2,409 ยืนเหนือ 2,407 ขึ้นมาเนี่ย ถ้ายืนได้จริงๆมันจะมีอยู่ 2,410 นิดๆ จาก time frame ที่มันใหญ่กว่า มันจะค่อนข้างแข็ง ฉะนั้นในโซนเนี้ยผมว่าถ้าไม่เกิด high ใหม่ ก็ไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเกิด high ใหม่ขึ้นมาได้ อันนี้นับให้ดูนะ ใครไม่เคยฟังมาก่อน ไม่รู้ฟิโบนัชชีอีเลียตมันคืออะไรยังไง พี่ไม่ต้องทำความเข้าใจเลย พี่นั่งฟังเฉยๆ เดี๋ยวพี่จะเข้าใจไปเอง ผมพูดจริงๆ ผมพูดมา10 กว่าปีแล้วโอ้พูดมาหลายหลายเวทีเป็นร้อยเวทีแล้วพี่ นะครับ มาฟังต่อนะ X ลงมา A เนี่ย 1 หรือ A ไม่รู้ เด้งขึ้นมาเนี่ยความสูงมันเตี้ยลง ไอ้นี่น่าจะ 2 หรือ B อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ประเด็นคือจาก B เนี่ย ลงมาเนี่ย 3 O C เนี่ย 3 หรือ C ยังไงก็ไม่รู้ ชุดเนี้ย จบหรือยัง ถ้าจบปุ๊บตัดตัวเลขทิ้งเลย ก็เป็น A B C จบ ประเด็นคือในชุดนี้ดูนะ เอ๊ะพูดนานไปไหมเนี่ย สอนให้แล้วกันพี่ จริงๆผมจะพูดเรื่องพวกนี้ประมาณวันศุกร์มากกว่า ดูนะ ถ้านี้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ชุดเนี้ยอาจจะจบได้เลยนะ ชุดเนี้ย แล้วถ้าเกิดมันเป็น 1 หรือ A อย่างที่น้องพูดเมื่อกี้ 1 2 ทั้งชุดเป็น 3 ตีออกด้านข้างเป็น 4 รู้ได้ไงจะเป็น 4 ก็ถ้าขึ้นไม่สูงก็ตีออกเป็นแฟลตแบนๆราบๆเนี้ยก็น่าจะ 4 ฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองความเห็นผมส่วนตัวเลยนะครับ จะขึ้นยังไงก็ได้พี่ 2,383 ต้องไม่หลุด เพราะถ้าหลุดอันเนี้ยพี่เหนื่อยแน่อันเนี้ย เพราะมันจะขาดชุดลงอีกชุดหนึ่งนั่นคือ 5 แต่ถ้าหลุดอันเนี้ยผมว่าก็ไม่น่าลึกหรอก ผมว่า 60 กว่าก็รู้แล้ว อันนี้นะครับ มันมีวิธีการคิดอยู่ แต่อันนี้ผมพูด หลวมๆให้ก่อนละกัน เพราะถ้าเกิดไป fix ด้วยเอากฎเอา rule มาใช้ ว่ากฎมันคือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย คนที่ไม่รู้มันจะไม่อยากฟังนะพี่ มันจะปิดกั้นเลย พูดอะไรวะ บอกมาเลย ตกลงมันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้าใครมีวิธีคิดแนวนี้นะพี่ พี่อยู่ในตลาดได้ไม่นาน โอ้ผมคุยกับคนมาเป็นหมื่นแล้วพี่ ลูกค้าผมมีเป็นพัน กว่าจะ 15 ปีพี่ว่ามันต้องผ่านการคุยมากี่คน คุยก็รู้แล้ว คนนี้รับ การขาดทุนได้ คนนี้รับไม่ได้ คนนี้ต้องการจะได้อย่างเดียวเลย ผมผ่านการคุยมาเยอะแล้ว คุยรู้เลยว่าใครยังไงนะครับ เอามาต่อดีกว่า แล้วตรงนี้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยก็ จุดต่ำมันยก มันมีโอกาสขึ้นนะพี่ ถ้ามีการขึ้นแบบสั้นๆนะ จะมีเป้าการขึ้นอยู่ที่ 2,421 และ 2,433 ถ้ายืนสูง 10 กว่าก็น่าจะประมาณ อันนี้ก็ให้สูงแล้วนะเนี่ย นี่เป็นการวัดแบบสั้นนะครับ ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดมันขึ้นได้ไม่ไกลล่ะน้อง และแบบภาพรวมใหญ่จริงๆเนี่ย มันตกลงมันจะขึ้นหรือมันจะลงจริงๆกันแน่เนี่ย ผมทำไว้ให้ดู ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 4 ชั่วโมง สปอตทองนะครับ พี่ดูนะ ในชุดนี้ ความสูงเนี่ยมันเกิด higher high พี่เห็นไหม จุดต่ำมันเกิด higher low X A B C D จบด้วย pattern เรียบร้อย สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ ถ้าตรงนี้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ยืดจริง มันจบด้วย pattern เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ พอจบลงมาเนี่ยชุดนี้เนี่ย A B C ทั้งชุดหรือเปล่า หรือ 1 OA 2 OB ที่นับให้ดูเมื่อกี้ นะครับ ฉะนั้น 2,380 กว่าเนี่ย โซนเนี่ย ไอ้ไส้ๆเทียนี้ก็ประมาณสัก เท่าไหร่นะ 83 81 ไม่เกินเนี่ยจำไม่ได้อะ ไอ้ลึกๆเนี่ย น่าจะ 83เลยเมื่อกี้เพิ่งพูดเอง 83 ประมาณเนี้ยนะพี่ ประเด็นคือแล้ว มันคือรับสำคัญไง มันหลุดไม่ได้ เพราะถ้าเกิดหลุด โอกาสที่พี่จะเจอ 2,366 จะสูงมาก ที่ผมตีกรอบอันนี้ไว้ให้ คือแล้วจะสูงกว่า 2,411 หรือเปล่า นี่คือต้านครับ ถ้าสูงกว่า 2,411 โอกาสขึ้นถึง 2,439 จะสูงเลยครับ ประเด็นคือชุดเนี้ย จะขึ้นต่อได้ไปถึงนี่ หรือจะหลุดต่ำกว่า 2,388 อยู่แค่นี้เลย ไอ้กรอบนี้แหละพี่ ถ้าขึ้นได้นะ ก็ 2,439 ถ้าเบรกสูงกว่า 2,439 ได้โอกาสขึ้นต่อด้านบนสูงจะมี แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแถวเนี้ย แล้วไอ้นี่ก็ไม่ถึงนะ ระวังลงนะ บอกไว้ก่อน การลงมันค่อนข้างจำกัดเมื่อวาน อย่าพูดถึงเมื่อวานเลยเดี๋ยวมันเค็มเอาวันนี้ดีกว่า ถ้า 2,388 โซนเนี้ย 90 กว่า ถ้าพี่ๆเสี่ยงซื้อเนี่ย จุดคัดทิ้งมันก็อยู่แค่หลุด 2,380 หรือเปล่า หรือถ้าคนจะถือจริงๆนะ แบบผมมองว่ายังไงมันก็ต้องขึ้น สงครามอะไรก็น่าจะเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าวัดทางเทคนิคนี่ผมตัดเรื่องข่าวทิ้งเลยนะ ไม่งั้นมัน bias นะครับ มันเข้าข้างนะพูดง่ายๆ มีแนวรับสำคัญ 2,366 รับนี้สำคัญ รับนี้โคตรสำคัญ ถ้า 2 รับนี้รับได้รับหนึ่งเลยพี่ รับอยู่โอกาสปรับตัวขึ้นจะสูงครับ แต่ถ้าเกิด 2 รับเนี้ยแล้วดันรับไม่อยู่ โดยเฉพาะ 2,366 มันพาพี่ทัวร์ต่ำเลยนะ พี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เทรดมันไม่ไปไหนไกลมากหรอกพี่ เพราะมันจะมีในเรื่องของ FOMC หรือนโยบายการเงินตกลงมันจะขึ้นจะลงจะปรับอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ย มันจะเล่นข่าวกันอยู่ประมาณเนี้ยกรอบมันอยู่ประมาณเนี้ย ขึ้นก็ผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าไม่ได้แหลมขึ้นไปแบบมากๆนะ พี่ระวังถอยลึกนะ ด้วยดูเวลาเนี่ย โอ้ยพูดไปนานแล้วนี่หว่า วันนี้เอาไม่น่าไปไหน ไปก็ไม่นานนะครับ น่าจะเจอกันบ่ายนะครับ เมื่อวานติดธุระจริงมันนานไปหน่อย กลับไม่ทันอะมืดแล้วอะมันทำไม่ได้ ประเด็นคือในชุดนี้มันจบด้วย pattern เวลาจบด้วย pattern ส่วนมาก ผมว่ายังลงไม่จบนะ ชุดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าจบมันต้องจบตั้งแต่ 2,380 กว่า เพราะถ้าเกิดมันขึ้นแล้วมันไปไม่ค่อยได้ แล้วมันลึกเนี่ยขอให้พี่โน้ตเอาไว้เป็นสำคัญเลยนะ รับ2รับเนี้ยถ้าชอบซื้อพี่เลือก จะรับใดรับหนึ่งก็ได้ ถ้าซื้อไปแล้วกลัวมันจะลึกว่าจะถึงแถวนี้จะมอบตัวแล้วรอซื้อก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นไปเลย ก็ต้องซื้อตามให้ไวก็มีแค่นั้น รับหลักๆ แต่ 2,366 หลุดไม่ได้เป็นอันขาดเลยนะ หลุดนี่ โอ้โห งานม้างานช้างงานยีราฟแล้วพี่เอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหมครับ ต้องคอยดู <laughs> ผมชอบพูดเลย มันดาเอามันบอกคลิปนานไปพี่ ดูนะ ปรับตัวขึ้นเนี่ยชุดเนี้ย ถ้ามันไม่โผล่แหลมขึ้นไปเลย อันเนี้ยมันจะเป็น shoulder นะ พักเป็นไหล่อะพัก neckline ขึ้นศีรษะ ชนเนี่ย มันรับพอๆกันเนี่ย ถ้ามันขึ้นสูงไม่ได้เนี่ย งานเลยนะพี่ มันทิ้งแขนโคมลงมาเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่ ตอนเนี้ยผมถึงตีกรอบเนี่ย เวลาผมตีกรอบให้พี่ๆดู อย่างน้อยจะได้ทราบว่าอ๋อมันจะเล่นกันอยู่ในกรอบเนี่ยคนที่เทรดเป็น scalping นะครับโอ้ยังไงก็ได้ตังค์อยู่แล้ว คือมันจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบมันจะไม่ลึกแล้วก็ไม่เบรกแรงๆอันนี้ก็จะทำเงินได้หลายรอบหน่อย แต่ถ้าคนที่เล่นเป็นเทรนมาเจอมันตี ต่อยท้องทุบหลังอุกอักอุกอักแถวเนี้ยโอ้น่วม ไม่ได้ พี่จะไม่เหมาะ คนที่เล่นเป็นเทรนจะไม่เหมาะกับคนที่เทรดเป็น scalping เลย ก็ พูดประมาณนี้ดีกว่า เบรกหรือเปล่าไม่เบรกถอยลึกมีแค่นั้น จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับและขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย น้องอวยพรให้โชคดีเป็นของพี่ช่วงนี้มันจะแคบๆนิดๆมันจะแคบๆมันจะไม่ได้เหวี่ยงโคมคามทีละ100หรือทีละ30เหรียญ50เหรียญมันจะไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ แค่แคบๆเนี่ยก็อ้วกแล้วนะครับนี่ก็ทำเงินกันได้พอสมควรแล้วล่ะถ้าเทรดนะ ก็โชคดีครับขอบคุณครับ